เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายอ้าวจริงเหรอครับ ก็จริงนะครับ เอาทำไมไม่ออกหมายเรียกเขาเป็นทนายนะพี่จะทนายก็ตามตำรวจก็ตามทหารก็ตามนะครับทำผิดกฎหมายผมต้องดำเนินคดีอ่าโอเคงั้นผมไม่เถียงคุณ เช่นเดียวกันเขาบอกว่าประธานชมรมคือใคร ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญาบริโชติวันนี้ออกมาพูดมาคุยกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงของสังคมไทย และมีความเป็นไปเรื่องของเนื้อข่าวและเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคม ในกรณีการ ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดทางอาญา และก็มีคนไปร้องทุกข์กล่าวโทษ ในกรณีที่มีคนเสียหาย ก็เป็นปกติธรรมดานั่นคือกฎของสังคม ชัดเจนครับวันนี้หลายคนก็บอกว่าอีจะมีการออกหมายจับทนายดัง ใครเนี่ยทนายดังมันหลายคนนะฮะทนายบุญถาวรไหมหรือทนายกอไก่ขอไข่ และประธานชมรมประธานชมรมก็หลายคน นะฮะความผิดอะไรต้องออกหมายจับเขานะทำไมไม่ออกหมายเรียกก่อน นะฮะแล้วทำไมต้องมาโคมข่าว เรื่องนี้มันมีที่มาและที่ไปพี่น้องครับ ถ้าหากไม่มีที่มามันก็ไม่มีที่ไป นะผมก็เป็นผู้สื่อข่าวคนหนึ่งนะผมก็มีนะครับสายข่าวพวกนกกระจิบนกกระจอกนะฮะไอ้นกกระจิบนกกระจอกนี่สำคัญนะครับเพราะว่าเขาพอรู้เรื่องราวเขาก็ส่งข่าวมาให้ผม ให้ผมพูดในประเด็นต่างๆที่สังคมพอได้รับรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะครับ การออกหมายจับนั้นสามารถเสนอออกหมายจับได้ในกรณีนี้ครับในกรณีผู้ หนึ่งผู้ใดถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดทางอาญา และเป็นความผิดนะการออกหมายจับมี ได้เสมอไปครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นความผิดอัตราโทษอย่างสูงเกินสามปีถึงออกได้นะความผิดอัตราโทษอย่างสูงไม่เกินสามปีก็ออกหมายจับได้มันมีเหตุให้ออก ออกตามไหนครับออกตามที่กฎหมายให้อำนาจ คนที่เสนอออกหมายจับใครครับก็คือ พนักงานสอบสวนนะครับคนที่มีอำนาจ ในการสั่งออกหมายจับ หมายจับเป็นหนังสือของศาลนั่นก็คือศาล ออกตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหกสิบหก หกสิบหกได้แบ่งเป็นสองลักษณะนะครับคือสองช่วงคือสองประเด็นที่ออกหมายจับได้ ในกรณีที่บุคคลใดต้องหาว่ากระทำความผิด มีความผิดอย่างสูงเกินสามปีก็ออกหมายจับได้เลย ถ้าหากศาลมองว่า พยานหลักฐานที่มีการสืบสวนสอบสวนเพียงพอแก่การรับฟังว่าบุคคลใดน่าจะได้ทำความผิดอาญาก็ออกหมายจับไป และประเด็นที่สองครับในกรณีที่ความผิดนะอย่างสูงไม่ถึงสามปี มีการออกหมายเรียกนะไปครั้งที่หนึ่ง นะครั้งที่สองก็ไม่มาไม่แจ้งเหตุขัดข้องนะครับก็เป็นกรณีที่ คนทำหน้าที่สืบสวนสอบสวนก็มีหน้าที่ในการที่เสนอต่อศาลให้ออกหมายจับโดยมีพฤติการกล่าวอ้างว่า ไม่รับหมายเรียกหรือมีพฤติกรรมที่จะหลบหนีหรือไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนี่ก็ออกหมายจับได้ มันเป็นดุลพินิจ นะของพนักงานสอบสวนหลายคนว่าพนักงานสอบสวนต้องการกลั่นแกล้งทนายดังต้องการกลั่นแกล้งประธานชมรมไหม เขาจะแกล้งไปทำไมอ่ะอำนาจอยู่ในมือเขาอ่ะ คุณทำผิดแล้วคุณมีความผิดตามที่ถูกกล่าวหาไหมล่ะ นะครับถ้าหากว่า มีการไปกล่าวหาแล้วก็ไปร้องทุกข์ นะและเป็นความผิดอาญาแผ่นดินตำรวจก็ต้องสืบสวนนะฮะและสอบสวนพยานนะที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ถ้าหลักฐานนะครับมันมีหลักฐานตามสมควร นะครับ ว่าบุคคลใด จะได้กระทำความผิดอาญาตำรวจก็ต้องเสนอต่อศาลออกหมายจับ นะออกหมายเรียกไปเดี๋ยวก็วุ่นวายอีกนะครับหลายคนว่าทำไมไม่ใช้วิธีการออกหมายเรียก พี่น้องประชาชนครับบางทีบางคดีเนี่ยนะฮะถ้าหากว่าเราจะไปรอออกหมายเรียกเนี่ยมันก็ไม่ทันการ อย่างคดียาเสพติดอย่างเงี้ย นะมีคนซัดทอด จับนายกได้นายขอซัดทอดแล้วผมเนี่ย ซื้อยาร่วมกับนายนั้นนายนี่นะเอายามาพักไว้ อ่าแล้วก็รู้แหล่งที่อยู่ชัดเจนแน่นอน การจะไปจับเขามันก็ต้องมีหมายจับนะหรือจะไปหมายค้นก็ต้องมีหมายค้นจากศาลก่อน นะดังนั้นตำรวจก็ต้องทำสำนวนนะครับ ขอเสนอต่อศาลออกหมายจับ ถ้าไปออกหมายเรียกว่าเนี่ยนายกอไก่ มีคนซัดทอดคุณว่าคุณร่วมค้ายา ร่วมกระทำความผิดเนี่ย มันรู้ทางมันรับหมายเรียกมันก็หนีไปสินะผู้ต้องหาเห็นไหมฮะมันไม่อยู่แล้ว การส่งหมายเรียกไปเท่ากับบอกมันว่า เนี่ยตำรวจหมายเรียกคุณมารับทราบข้อกล่าวหามีคนกล่าวหาว่าคุณเนี่ยร่วมกระทำความผิด ฐานมียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย สองหมื่นพันพันเม็ดอ้าว แล้วใครจะอยู่อ่ะนะฉันก็หนีสิฉันจะโง่พอไปมอบตัวต่อตำรวจนะตามหมายเรียกเหรอมันไม่มีหรอกครับ บางเรื่องบางราวพี่น้องประชาชนครับมันต้องเห็นใจเจ้าพนักงานสืบสวนสอบสวนด้วย นะเขาสืบสวนมาแล้วเขาสอบสวนแล้วมีหลักฐานเพียงพอ ว่าบุคคลที่ถูกกล่าวหานั้นนะหลักฐานตามสมควรว่าน่าจะได้กระทำความผิด อาญา พนักงานสอบสวนเขาก็ต้องเสนอออกหมายจับนะครับ ศาลก็ต้องดูว่าโอเคหลักฐานที่สอบสวนมานั้นมันเพียงพอแก่การรับฟังเป็นการกลั่นแกล้งนะผู้ถูกกล่าวหาไหมเป็นการแกล้งผู้ต้องหาไหมศาลก็ดูครับ ศาลดูตามพฤติการในคำร้องนะฮะ ในคำร้องเขาก็บรรยายชัดเจนหนึ่งสองสามสี่ห้ามีคนกล่าวอ้างมีคนยืนยันนะสอบพยานกี่ปากแล้วนะเขาก็เสนอไป และเขาจะจะเข้าใจว่าถ้าหากออกหมายเรียกไปเกรงจะหลบหนีหรือไม่มารับทราบข้อกล่าวหานะประวิงเวลาเนี่ยเขาก็ออกหมายจับเลยก็ทำได้ เพราะกฎหมายให้อำนาจเห็นไหมฮะที่น้องทนายดังรูปหล่อของเราทนายตั้มนะไปยื่น ไต่สวนนะครับเพื่อ ให้ศาลรับคำร้องไต่สวนว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยนะละเมิดศาลโดยการบรรยายคำร้องในการขอออกหมายจับเป็นเท็จ นะศาลยกคำร้องศาลบอกชัดเจนว่ามันไม่เท็จนะแล้วพนักงานสอบสวนมีอำนาจในการที่จะขอออกหมายจับ ต่อศาลนะเป็นอำนาจที่กฎหมายให้อำนาจเขา เรื่องนี้ก็หลักง่ายๆนะวันนี้หลายคนว่าพี่ครับแล้วมันจะมีออกหมายจับทนายดังรูปหล่ออีกหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าใครนะครับ อย่าไปตีความนะครับเดี๋ยวก็เห็น นะจะมีการออกหมายจับทนายดัง นะทนายดังคนนี้ ดังมากนะฮะออกหมายจับเลย แล้วทำไมไม่ออกหมายเรียกก็เป็นสิทธิ์ของตำรวจนะครับผมบอกตำรวจไม่ได้เฮ้ยตำรวจทำไมออกหมายเรียกก่อนล่ะ อ้าวพี่บุญถาวรจะมาสั่งผมทำไมอ่ะ นะพี่มีอะไรมาสิทธิ์มาสั่งผม ผมเป็นพนักงานสอบสวนผมมีอำนาจ ตามบทบัญญัติกฎหมายในการที่จะขอเสนอต่อศาลออกหมายจับ ถ้าศาลเห็นคำร้องผมว่าหลักฐาน เพียงพอแก่การรับฟังว่าบุคคลใดน่าจะได้ทำความผิดตามสมควรนะศาลก็ต้องอนุมัติออกหมายจับให้ผมและออกหมายจับให้ผมผมก็ไปจับเขา จับมานะครับเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายอ้าวจริงเหรอครับ ก็จริงนะครับ เอาทำไมไม่ออกหมายเรียกเขาเป็นทนายนะพี่จะทนายก็ตามตำรวจก็ตามทหารก็ตามนะครับทำผิดกฎหมายผมต้องดำเนินคดีอ่าโอเคงั้นผมไม่เถียงคุณ เช่นเดียวกันเขาบอกว่าประธานชมรมคือใคร ก็มีคนไปร้องทุกข์นะครับ นะเขาเสียหายหนักนะครับ บอกว่าประธานชมรมคนดังกล่าวเนี่ยนะครับไปทำไม่ดีไม่ร้ายทำผิดกฎหมาย และเป็นความผิดอย่างสูงเกินสิบปีเอ้ยเกินสามปี นะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอต่อศาลออกหมายจับไปฟ้องเขาได้ไหมฟ้องอะไรเขาอ่ะ เขามีอำนาจ นะเขาไม่ได้กลั่นแกล้งก็กฎหมายให้อำนาจเขาอ่ะ นะออกหมายเรียกไปได้ไหมได้ ก็เป็นดุลพินิจเขาเลือกเอาระหว่างว่าจะออกหมายเรียกก่อน ให้มารับทราบข้อกล่าวหาหรือจะออกหมายจับเลยนะครับตำรวจว่าออกหมายเรียกไปเดี๋ยวก็วุ่นวายอีกออกหมายจับเลย ศาลก็ดูว่าแล้วคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ย นะครับ มีหลักฐานไหมไอ้พวกคุณมาขอเสนอออกหมายจับเนี่ยศาลดูครับ ศาลเนี่ยกูจะเป็นศาลได้ต้องสอบนะครับ จบเนนะฮะจบเนแล้วก็ต้องนะครับมีความเชี่ยวชาญทางคดีนะไม่ใช่ว่าใครจะเป็นศาลได้นะครับ ผมโชคดีชีวิตผมไม่เคยเรียนเนนะครับไม่อยากเป็นข้าราชการนะครับนะ ตุลาการเนี่ยครับพิพากษาเนี่ยท่านมีความเที่ยงธรรม แล้วก็เที่ยงตรงผมบอกเลยว่าประเทศไทยนี่มีความเที่ยงตรงเที่ยงธรรมยุติธรรมที่สุดแล้ว นะผู้พิพากษาเนี่ยจะไม่สามารถไปสั่งการได้นะครับ เป็นอธิบดีก็ตาม เป็นประธานศาลฎีกาก็ตามบอกว่าไอ้บุญถาวร เนี่ยฉันรองประธานศาลฎีกาเธอเป็นผู้พิพากษาศาลชั้นต้นเนี่ยทำคดีอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อย่างนี้คือหนึ่งห้าเจ็ดเลยนะฮะไม่มีสิทธิ์ไปก้าวล่วงไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ล่วงสำนวนมาไปยุ่งเหยิงกับการพิจารณาพิพากษาคดีพิพากษาคดีของศาลเนี่ยต้องใช้ดุลพินิจเป็นอิสระนะครับ อิสระเลยนะครับ บอกว่ารู้จักอธิบดีเนี่ยนะอธิบดียกหูหาหัวหน้าศาลจังหวัดไม่ได้นะครับ ยกไปคุยด้วยสวัสดีครับท่านหัวหน้าศาลสบายดีไหมพูดได้ แต่ไปพูดเรื่องเนื้อคดีว่าคดีโน้นคดีนี้ทำอย่างเงี้ยไม่ได้ครับผิดเลยฮะผิดหลักเลยเขาตั้งกรรมการสอบเลยผิดวินัยร้ายแรงเลยนะครับนี่ก็เป็นแทรกแซงไปแทรกแซงไม่ได้ ผู้พิพากษาตุลาการนี่ครับมีความเป็นอิสระ ในการใช้กฎหมายในการภาคพิจารณาพิพากษา นะโดยมี คู่คณะนะครับองค์คณะ ถ้าศาลชั้นต้นเนี่ยถ้าหากว่าเป็นคดีที่ศาลแขวงก็ตัดสินคนเดียวได้ถ้าหากว่าเป็นศาลจังหวัดนะอัตราโทษอย่างสูงเกินสามปีขึ้นไปก็แน่นอนครับ ก็จะต้องมีองค์คณะ มานั่งฟังครับฟังการสืบสวนเออฟังการสืบพยาน นะต้องนั่งองค์ครบองค์คณะ นะต้องฟังว่าโอเคเนี่ยสืบเป็นยังไงคือกฎหมายกำหนดไว้นะครับ ก็เป็นกรณีที่หลายคนบอกว่ามันเป็นจริงหรือเป็นเท็จอ่ะ ก็ข่าวมาอย่างนั้นน่ะนกกระจิบนกกระจอกบอกผมมานะสายข่าวผมเนี่ยบอกว่าไม่พลาดหรอกครับ ผมบอกว่าสายข่าวผมเนี่ยบอกปุ๊บเนี่ยนะเรื่องไหนแบบเรื่องจริงไม่จริงผมเป็นนักการเมืองนะ ถ้าไม่จริงผมเสียหมานะใช่ไหมฮะ ผมเป็นทนายความนะครับ เราเป็นนักกฎหมายทนายความแล้วเป็นนักการเมืองนักการเมืองจะพูดเล่นๆได้ยังไงครับ ใช่ไหมเรื่องจริงมันก็ต้องพูดเรื่องจริง ทนายดังจะเป็นใครยังไงหวยออกใครผมไม่รู้ นะต้องไปรอดูนะครับ และประธานชมรมเนี่ยจะเป็นใครผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะผมบอกไม่ได้ บอกชื่อไปเดี๋ยวจะมาฟ้องมาร้องผมอีกว่าผมไปดูหมิ่นหมิ่นประมาทใส่ความเขาอย่ายุ่งวายไปอีกแต่ผมบอกว่าเป็นทนายดัง ทนายมีแปดหมื่นกว่าคนน่ะ ดังทุกคนนะครับ แต่ไม่ใช่ผมแน่นอน เพราะผมเป็นคนพูดแต่ถ้าผมถูกออกหมายจับเนี่ยผมไม่ออกมาพูดแล้วนะครับมี คำสั่งไหมไม่มีหรอกครับนะคุณทำผิด แล้วก็มีคนไปกล่าวโทษ ร้องทุกข์ดำเนินคดีกับคุณเขาก็ต้อง ดำเนินการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ยื่นเสนอต่อศาลออกหมายจับนะ อ่าจะเป็นคู่หูดูโอหรือไม่ผมไม่รู้นะครับจะถามผมผมพูดให้ฟังว่าเดี๋ยวจะมีหมายจับ ทนายดังกับประธานชมรม เอาแค่นี้ก่อน นะแล้วหมายออกมาพี่น้องก็อ๋อจะถึงบางอ้อนะครับ นะตอนนี้เราถึงอ้อมน้อยก่อนนะครับก็ไม่รู้บางอ้อมันอยู่ตรงไหนนะครับไม่ไม่เคยเห็นนะบางอ้อนะครับ นี่ชัดเจนชัดแจ้งครับพี่น้องวันนี้มี สายข่าวนกกระจิบนะฮะซึ่งเชื่อถือได้มากเลย มาแกล้งข่าวผมว่าพี่ คิดว่าน่าจะเป็น สิ้นเดือนนะฮะมีการเสนอต่อศาลออกหมายจับทนายดัง พร้อมกับประธานชมรม เราก็ถามต่อไปว่าอ้าว ออกวันเดียวทั้งสองคนเลยเหรอ อาจเป็นไปได้พี่นะออกไล่เรียงกันเลยนะสมมติว่าออกทนายดังวันนี้พรุ่งนี้ก็ออก ของประธานชมรม อ่าออกทำไมไม่ออกมาเรียกเขาก่อนมันเป็นอำนาจของผมพี่ อ่าก็ว่ากันไปพี่น้องครับวันนี้ออกมาเล่าข่าวให้ฟังอย่าไปซีเรียสมาก จะเป็นทนายดังหรือประธานชมรมมันก็เรื่องของเขานะครับผมก็เอาข่าวมาแกล้งให้ฟังนะครับ คือข่าวผมเนี่ยสายข่าวผมไม่พลาดหรอกครับ หนึ่งคือผมมีสายข่าวที่อยู่หลายหน่วยนะหน่วยงานต่างๆเนี่ยคือมันมีพวกมีพ้องทั้งนั้นแหละครับคนเราแต่เราต้องพูดเรื่องจริง เอาเรื่องจริงมาเล่าให้ฟังนะถ้าหากเรื่องไม่จริงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องโกหกมกเท็จไม่ดี นะครับ ก็ลองติดตามดูนะครับว่าทนายดังคนนั้นจะเป็นใครหวยออกที่ใคร ทนายทำผิดกฎหมายก็ต้องถูกดำเนินคดี จะเป็นอัยการภาคษาหรือว่าใครก็ตามทำผิดกฎหมายถูกดำเนินคดีหมดนะครับจะเป็นประธานชมรมดังก็ตามนะฮะคุณทำผิดบทบัญญัติกฎหมายฝ่าฝืนต่อกฎหมายเขาก็ต้องดำเนินคดี ผมเช่นเดียวกันถึงจะเป็นนักกฎหมายทนายความนักการเมืองไม่มีพ้นครับ ดังนั้นเราต้องคิดดีพูดดีทำดี ยืนหลักคิดตัวนี้ไว้พี่น้องครับรับรองเราไม่ตกต่ำ ถ้าเราคิดชั่วทำชั่ว นะฮะมันก็ ไปแล้วกับชีวิตเห็นไหมฮะผมบอกพี่น้องประชาชนว่าให้เรายึดหลัก ให้คิดดีไว้ก่อนตื่นเช้าขึ้นมาคิดแต่สิ่งที่ดีๆ ถ้าตื่นเช้าขึ้นมาวันนี้กูจะไปโกงใครวะกูจะไปหลอกใครวะเนี่ยเห็นไหม แล้วมึงเคยทำดีไหมก็คือจะไปโกงไปหลอกเขาก็ทำไม่ดีอ่ะ มันก็ไปไม่ได้ถือว่าคิดดีพูดดีทำดีคำพูดของเราเนี่ยมันต้องดีด้วยไม่ใช่ว่าคิดดีแล้วพูดไม่ดีมันก็ไปไม่ได้ ก็ฝากพี่น้องประชาชนไว้ครับนั่นคือหลักคิด ส่วนทนาย ดังคนดังกล่าวนั้นจะเป็นใครยังไงเดี๋ยวหมายจับออกมาพี่น้องก็เห็น ส่วนประธานชมรมดังคนนั้นจะเป็นใครยังไงหมายจับออกมาพี่น้องก็เห็น เรื่องของหมายจับเนี่ยฮะมันเป็นอำนาจ ของศาล ที่จะอนุมัติให้ออกหมายจับใคร ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวนซึ่งเป็นผู้เสียหายรัฐเป็นผู้เสียหายโดยตรงในการที่จะเสนอต่อศาลให้ออกหมายจับ นะครับวันนี้ชัดเจนชัดแจ้งครับมีข่าวเล่าเรื่องประเด็นคือมีแว่วแว่วออกมาจากสายข่าวนกกระจิบนกกระจอกบอกว่าน่าจะเป็นสิ้นเดือนนี้หรือไม่เกินต้นเดือนหน้า น่าจะมีการออกหมายจับทนายดังพร้อมประธานชมรม ดังนะพี่น้องก็ลองติดตามดูนะครับ พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ขอให้พี่น้องยึดหลักพื้นฐานคิดดีพูดดีทำดีเราก็ได้ มีหลักคิดพื้นบนพื้นฐานของความเป็นคนดีแล้ว ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ในฐานะนักกฎหมายทนายความและนักการเมืองผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ